สวัสดีค่ะ มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอยตุ๊กตาพาฝัน บ้านสวนคือเก่าค่ะ แดดอุ่นๆ ลมพัดเย็นๆ อากาศดีดี สดชื่นสดใสขนาด กาแฟดำหอมๆ อุ่นๆ นะจ๊ะเด้อ มาเด้อ เพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่ความโชคดี สดชื่นสดใส ผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆ เนาะค่ะเนาะ มา ผู้เหลือมีเวลาก็มาค่ะ นั่งอันจิบกาแฟกับเอยเนาะค่ะเนาะ <sighs> กาแฟก็หอมๆ ชื่นใจกันนะคะ เบิ่งฟังเสียงอันนกเขาเนาะค่ะเนาะ หั่น โอ้ นึกว่าน่ะหยุด <coughs> เมื่อวานนี้จักนกแต่เลยก็มาฮ้องอยู่นำ นี่ค่ะ มันเป็นป่าดงดิบใหญ่เนาะค่ะ ทางหลังสวนเอยนี่ หลังบ้านสวน เสียงก็ม่วนๆ เด้อค่ะ มื้อเช้านี่เพิ่นมาฮ้องแต่ดึกอีก ธรรมชาติบ้านป่าเนาะค่ะเนาะ บ้านสวนบ้านนาเฮาว่างั้นเถอะ มา กินกับอันไก่หยองค่ะ <coughs> Je koffie op, schat. เอ๊ะ บ่ได้ยิน <laughs> Je koffie op. โอ้ โอเค ไก่หยองค่ะ อันนี้รุ่นไก่หยองอันยี่ห้อใหม่ หอมๆ <coughs> <coughs> อ่านส่วนผสมมันค่ะ ไก่หยองปรุงรสเนาะค่ะเนาะส่วนผสมก็ถั่วเขียว แป้งสาลีน้ำมันถั่วเหลือง น้ำตาลทรายขาว ฟรุกโรส สีจากธรรมชาติแปลว่า เกลือ กลิ่นเปลี่ยนปรับปรุงสีจากธรรมชาติ มันก็มีบอกว่าสำหรับคนแป้งอันแพ้แป้งสาลีหรือว่าถั่วเหลืองถั่วเขียวเนาะค่ะมันมีส่วนผสมอยู่ แซ่บคือกันค่ะแต่คนละยี่ห้อ ยี่ห้อตัวนี้ UC เพิ่นบอก <coughs> แฟนเอ้ยตุ๊กตาไปนั่งตากแดดเหรอ <coughs> ลมพัดเย็นๆ ค่ะ <coughs> มีแฮง ฟังเสียงลม รถขนดินทำงานแล้ว อ่ะ กาแฟก็หมดแล้วค่ะ ถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ <coughs> วันสดชื่นสดใสอยู่บ้านสวนเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคน ที่มานั่งกินกาแฟนำเอื้อยค่ะ กับบรรยากาศอันบ้านสวนท้องไร่ท้องนาเฮา สดชื่นสดใสขนาดเด้อจ้ะเด้อ เกิดทุกบ้านมีแต่ความโชคดี สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ